สวัสดีครับผมช่องเกษตรวิถีชาวบ้านก็มาเจอกันแล้วครับผมคลิปนี้เนาะคลิปนี้เราจะมาดูการเปรียบเทียบแล้วก็ติดตามในรูปแบบของไข่ผำครับผมเลี้ยงบ่อปูนเนาะบ่อหกคูณสิบครับผมสามบ่อเรามาเปรียบเทียบกันเลยครับผมมันมีห้าบ่ออยู่ครับผมแต่ว่ายังไม่ ทำให้มัน ทั้งหมดเลยครับผมกำลังเตรียมบ่ออยู่บ่อที่สี่ครับผมเนาะวันนี้ก็มาดูครับผม วันนี้เรามาการลงครับผมนี่เลยลงสุดท้ายสิบเอ่อสิบกิโลเหมือนกันครับผมเนาะสิบกิโลเหมือนกันไข่ผำเลี้ยงบ่อปูนครับผมนี่เลยเอ่อบ่อสุดท้ายนี้เราแช่ เราแช่ถุงเอ่อ ถุงมูลสัตว์ครับผมถุงมูลสัตว์เอ่อมูลมูลวัวมูลควายครับผมเนาะสองกระสอบครับผมน้ำหนักยี่สิบกับยี่สิบเป็นสี่สิบกิโลกรัมครับผมเนาะสี่สิบกิโลกรัมครับผมแช่ไว้แล้วก็เจาะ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 ให้เป็นรูแล้วก็มันระบายออกครับผมนี่เลยความหนาแน่นอัตราความหนาแน่นสองร้อยเอ่อค่า อี ซี ครับค่าปุ๋ยก็ สองร้อยยี่สิบกว่าครับผมสองร้อยยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าครับผมเนาะแล้วมาดูบ่อที่สองกันครับผมเรามาดูบ่อที่สองบ่อบ่อที่สองบ่อที่สองอ่าวัดค่า อี ซี ได้ก็เท่ากันครับผมอันนี้ลงก่อนครับผมก็ลงก่อนไม่ไม่ไม่หนาเท่าไหร่ครับผมเนาะก็สองร้อยอ่าวัดค่า อี ซี ได้สองร้อยสี่สิบครับผมอันนี้สองร้อยสี่สิบครับผมเนาะแต่ว่าความสูงระดับน้ำต่างกันครับครับผมนี่นี่อันนี้สูงอ่าสี่สิบ ส่วนบ่อนั้นสูงห้าสิบครับผมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูบ่อต่อไปครับผมบ่อบ่อลงที่แรกเลยครับผมห่างกันสองวันครับผมเนาะ ลงห่างกันสองวันครับผมลงห่างกันสองวันนี่เลย ครับผมนี่เลยห่างห่างกันสองวันนี่บ่อที่แรกครับผมอัตราการหนาแน่นไม่สู้บ่อแรกเอ่อไม่สู้บ่อแรกบ่อไม่สู้บ่อแรกครับผมเนาะบ่อแรกที่ลงสุดท้ายครับผม เอ่อในรูปแบบของลงสุดท้ายครับผมนี่เลยเนาะบ่อนี้มันเป็นเอ่อ เอ่อมันเป็นเอ่อความสูง ความสูงของน้ำก็ ห้าสิบครับผม ระดับเท่ากันครับผมห้าสิบระดับระดับเท่ากันครับผมนี่เลย แต่ว่าเอ่ออัตราเอ่อค่า อี ซี ค่า อี ซี ก็ร้อย หกสิบสองครับผมนี่เอ่อค่าปุ๋ยค่าปุ๋ยน้อยกว่าเพื่อนเลยครับผมเนาะแต่อัตราความหนาแน่นก็หนานิดนึงครับเพราะว่าลงก่อนเพื่อนครับผมเนาะลงก่อนเพื่อนสองวันส่วนนี้ลงที่สองครับผมบ่อกลาง อ่าค่า อี ซี ครับผมอันนี้อันนี้น้ำหมักชีวภาพครับผมกับรูปแบบของน้ำหมักเอ่อ เอ่อน้ำหมักชีวภาพกับน้ำหมักเอ่อ มูลสัตว์ครับผมนี่ลงเอ่อก็ สองร้อย สองร้อยสี่สิบเหมือนกันครับผมเนาะสองร้อยสี่สิบครับผมนั่นร้อยหกสิบร้อยหกสิบแต่ไม่สู้ตรงนี้ครับผมเรามาเปรียบเทียบกันอยากให้เพื่อนพ้องพี่น้องและชาวเกษตรกรหรือและชาวประมงครับผมเนาะอ่าก็มาลองทำมาดูครับผมเนาะนี่เลยครับผมอัตราความหนาแน่นโหหนามากครับผมเนาะเร็วมากครับผม สามวันครับผมสองสองวันสองวันครับผม ประมาณประมาณสองวันสองวันครับผมสองวันไม่ใช่สามวันครับผมขอโทษครับผมเนาะสองวันครับผมสองวันสองวันนะจับเอาลงครับผมนี่โอ้โหหนามากครับผมเนาะโอ้โหปุ๋ยนี่สุดยอดเลยครับผมการฝังการฝังเอ่อทุ่นการฝังทุ่นทุ่นก็ ดีครับผมดีดีมากมันมันอยู่พื้นครับผมมันอยู่พื้นมันลงเอ่อสาเหตุเพราะว่าอะไรครับผมเอ่อสันนิษฐานว่าอ่าการที่เอ่อเรามาดูครับผมเนาะหนึ่งคือรูปแบบของ การเคลื่อนที่การเคลื่อนที่ของไข่ผำครับผมการเคลื่อนที่ของไข่ผำมันเคลื่อนที่ลงไปหาอาหารเองโดยอัตโนมัติของมันโดยสัญชาตญาณของมันครับผมลงหาไปหาปุ๋ยอ่ากินแล้วขึ้นมาลอยขึ้นมาครับผมนี่เลย มันกินแล้วมันลอยขึ้นมาครับผมนี่เลยมันลงมามันลงไปหาปุ๋ยเอ่อที่มันเอ่อที่มันมีค่า อี ซี ค่าปุ๋ยเยอะกว่าข้างบนผิวน้ำครับผมนี่เลย ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับผมก็ ดีดีพอสมควรครับผมค่าค่าปุ๋ยดูพื้นนี่ก็ประมาณก็ก็ ก็น่าจะสองร้อยเอ่อสองร้อยถึงสามร้อยครับผมเนาะ อ่าก็อัตราการเปรียบเทียบกับบ่อดินครับผมบ่อดินก็ประมาณที่ว่ามันลงไปพื้นเอ่อลงไปพื้นครับผมเนาะไข่ผำลงไปกินเอ่อปุ๋ยอ่าที่พื้นครับผมที่พื้นแล้วก็ขึ้นมาประมาณนี้เลยอ่ามันลอยขึ้นมาครับผมนี่เลยโอ้นานมากครับผมนานมากสองวันครับผมนี่เลย เอ่ออยากสนับสนุนเอ่อให้เกษตรกรกับเอ่อประมงครับผมเนาะเลี้ยงอยู่ครับผมเนาะเอ่อเพราะว่ามันเร็วมากแต่ว่ารูปแบบของการตลาดการค้าการขายก็เป็นอีกรูปหนึ่งเราก็ค่อยติดตามกันครับผมเนาะคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมเกษตรวิถีชาวบ้านครับยูทูบครับผมเนาะอ่าบ่าวต้อก็ไปแล้วครับผมเนาะเอ่อเราก็ฝากกันไว้เท่านี้ครับผมเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ